สวัสดีเด็กๆทุกคนนะคะ กลับมาพบกันอีกครั้งกับบัญชีคำพื้นฐานชั้นป.1 วันนี้เรามาฝึกอ่านหน้าที่ 34 และ 35 กันค่ะ ไปกันเลยค่ะ ต้น สะกดว่า ตอ โอ นอ ตน ไม้โท อ่านว่า ต้น ต้ม สะกดว่า ตอ โอ มอ ตม ไม้โท อ่านว่า ต้ม ส้ม สะกดว่า สอ โอ มอ สม ไม้โท อ่านว่า ส้ม ค้น สะกดว่า คอ โอ นอ คน ไม้โท อ่านว่า ค้น ล้ม สะกดว่า ลอ โอ มอ ลม ไม้โท อ่านว่า ล้ม ชมพู่ สะกดว่า ชอ โอ มอ อ่านว่า ชม พอ อู ภู ไม้เอก อ่านว่า ผู้ รวมเป็น ชมพู่ เกาะ สะกดว่า กอ อ อ่านว่า เกาะ เจาะ สะกดว่า จอ อ อ่านว่า เจาะ เงาะ สะกดว่า งอ อ อ่านว่า เงาะ เพาะ สะกดว่า พอ ออ่านว่า เพาะ เพราะ สะกดว่า พอ รอ ออ่านว่า เพราะ ก็ สะกดว่า กอ เกาะไม้โท อ่านว่า ก็ เด็กๆอาจจะสงสัยนะคะว่าทำไมคำว่าก็ถึงสะกดแบบนี้นะคะ เพราะว่าเป็นการเปลี่ยนรูปหรือลดรูปของสระอนั่นเองค่ะ และใช้ได้เฉพาะกับคำนี้เท่านั้นนะคะ ก็คือคำว่าก็ ปอ สะกดว่า ปอ ออ่านว่า ปอ ขอ สะกดว่า ขอ ออ่านว่า ขอ คอ สะกดว่า คอ ออ่านว่า คอ พอ สะกดว่า พอ ออ่านว่า พอ รอ สะกดว่า รอ ออ่านว่า รอ หมอ สะกดว่า หอ มอ อ่านว่า หมอ กอด สะกดว่า กอ ดอ อ่านว่า กอด จอบ สะกดว่า จอ อกอ อ่านว่า จอก จบไปแล้วนะคะสำหรับบัญชีคำพื้นฐานป.1 หน้าที่ 34 นะ เดี๋ยวเราไปต่อกันที่หน้า 35 กันเลยค่ะ จอด สะกดว่า จอ อ ดอ อ่านว่า จอด จอบ สะกดว่า จอ อ บอ อ่านว่า จอบ ดอก สะกดว่า ดอ อกอ อ่านว่า ดอก ตอก สะกดว่า ตอ อกอ อ่านว่า ตอก ตอน สะกดว่า ตอ อ นอ อ่านว่า ตอน ตอบ สะกดว่า ตอ อ บอ อ่านว่า ตอบ บอก สะกดว่า บอ อกอ อ่านว่า บอก บอด สะกดว่า บอ ดอ อ่านว่า บอด บอน สะกดว่า บอ อนอ อ่านว่า บอน ปอก สะกดว่า ปอ อก อ่านว่า ปอก ออก สะกดว่า อ อ ก อ่านว่า ออก ของ สะกดว่า ขอ อ งอ อ่านว่า ของ ถอด สะกดว่า ถอ อ ดอ อ่านว่า ถอด ถอน สะกดว่า ถอ อ นอ อ่านว่า ถอน ถอย สะกดว่า ถอ อ ยอ อ่านว่า ถอย สอน สะกดว่า สอ อ นอ อ่านว่า สอน สอบ สะกดว่า สอ อ บอ อ่านว่า สอบ หอม สะกดว่า หอ อ ม อ่านว่า หอม หอย สะกดว่า หอ อ ยอ อ่านว่า หอย คอย สะกดว่า คอ อยอ อ่านว่า คอย จบไปแล้วนะคะสำหรับบัญชีคำพื้นฐานชั้นป.1 ของเรา เด็กๆอย่าลืมให้ผู้ปกครองเช็คด้วยนะคะว่าเราอ่านได้ทั้งหมดกี่คำ แล้วจากนั้นก็ลงคะแนนพร้อมกับชื่อไว้ที่ด้านล่างของสมุดได้เลยนะคะ อย่าลืมฝึกอ่านบ่อยๆนะ